สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ ซีรีส์ที่มาทุกวันพระมาแล้วค่ะ Story of Love นะ ใครรออยู่บ้างมาดูกัน วันนี้ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้นะคะสำรับนี้เลย The Art of Adventure Tarot สีสันสดใสมาก ใครอยากได้ไปตามกันได้ที่เพจ Facebook หรือว่า IG Pook House นะคะ น้องปุ๊กส่งมาให้เปิ้ลก็ขอบคุณมากเลยใครอยากได้ก็ไปตามกันได้สีสันสดใส ลองดูพลังงานวันนี้ก่อนก็ได้ค่ะว่าไพ่พลังงานเป็นยังไง น่าสนใจอยากได้กันหรือเปล่านะเปิ้ลจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยเนอะ ใครสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปลองสั่งได้ แม่ค้าใจดีมากนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ Energy ของซีรีส์นี้เนาะ ชื่อว่า Story of Love เนี่ยมันเป็นเหมือน collective หรือ random ค่ะ คือคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย คุณลองเข้ามาฟังเรื่องราวความรักของคนสองคนเนอะ ว่ามันตรงกับคุณหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ อาจจะตรงบางส่วนไม่ตรงเลย หรือตรงทั้งหมดก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตของคุณก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราฟังสนุกๆนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 10 แล้วเนาะ มาเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟังแล้วเอ้ยไม่ตรง แต่คุณอยากจะลองไปดู EP อื่นๆเนาะ 1-9 สามารถไปลองฟังดูได้ อาจจะมีบาง EP ที่เป็นพลังงานของคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้พลังงานต้องบอกว่าดูฝั่งคุณก่อน ค่อนข้างจะมีความสับสนย้อนแย้งเหมือนกันเนอะ ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่5ไม้เลย มันเหมือนกับคุณทะเลาะ คุณอาจจะทะเลาะกับเขาแล้วเขาเงียบไป หรือว่าคุณทะเลาะกับตัวเองก็ได้ เพราะว่าเขาเงียบไปเพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้ที่เปิ้ลเห็นอะคือคนคนนั้นอะคือมีความเงียบให้กับคุณค่ะ energy ความเงียบมาอีกแล้วนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณสองคนทะเลาะกัน เอ้ย ปกติเขาต้องง้อคุณสิ ทำไมเงียบ คุณก็เลยต้องไปส่องเขาว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มาง้อ เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขาไปมีคนอื่นหรืออะไรยังไง มันก็เลยมีความฟุ้งซ่านในตัวคุณด้วยเนอะ แต่ถ้าไม่ได้ทะเลาะกัน มันก็เหมือนกับอยู่ๆอะ energy ของเขาก็ drop ไป คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณเหมือนเดิม อาจจะยังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีความนิ่งมากขึ้น มันมีความเงียบ หรือมันมีความห่างเหินมากขึ้นอะไรเงี้ย สัญชาตญาณของคุณอะ มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกๆไป แต่พอคุณไปส่องอะไรเขา คุณก็รู้สึกว่า เขาก็ใช้ชีวิตปกตินี่ ทำงานหาเงินอะไรของเขาไป ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆ แต่ว่าตัวคุณเองก็ยังเว่นเวอร์อยู่เนอะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ความจริง หรือเรายังไม่มีหลักฐานเนอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณก็พยายามเหมือนจะพิสูจน์อะค่ะว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาเงียบไป ทำไมเขานิ่งไป เขาไม่รักเราแล้วหรอ หรือว่าเขาเกิดอะไรขึ้น อะไรแบบเนี้ย พลังงานฝั่งของคุณก็เลยมีความเหมือนสับสน ปนเป ทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเอง ค่อนข้างมากเนาะ ในฝั่งของเขาค่ะ เปิ้ลก็ต้องบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมี The Lover's Day แล้วก็4ไม้ เขาเหมือนหมกมุ่นกับตัวเองอยู่นะ เปิ้ลคิดว่าเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางสิ่งบางอย่างอยู่ พอมีไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกเลยเหมือนเขาพยายามจะเปลี่ยนตัวเอง เหมือนเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของเขาให้มันดีขึ้นก็เป็นไปได้ มี The Lovers เนี่ย เปิ้ลคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ เปิ้ลเลยรู้สึกว่าพลังงานที่เขาพยายามจะเปลี่ยนอยู่นะตอนนี้คือความเจ้าชู้หรือลดการพูดคุยกับคนอื่น ให้มันเหลือน้อยลง มันก็เลยเป็นไปได้ค่ะว่าพอเขาหมกมุ่นกับตัวเองมากๆ energy ของเขาก็เลยไม่ได้คุยกับคุณด้วยเหมือนกันเนาะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเขาคุยกับหลายๆคนนะตอนนี้เขาพยายามจะหันมาดูตัวเองค่ะว่าจริงๆแล้วเขา สนใจใครเหมือนจะลดความเจ้าชู้อะอะไรที่เขานิสัยไม่ดีหรือคุยไปทั่วอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนนิสัยเขาตรงนั้นซึ่งถามว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วไหมเปิ้ลคิดว่าไม่นะมันจะค่อยเป็นค่อยไปถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้วเปิ้ลคิดว่าเขาพยายามจะไม่คุยกับคนอื่นตัดคนอื่นทิ้งหมดเลยแล้วพยายามจะไปสนใจครอบครัว ของเขามากขึ้นแฟนเขาหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบฉันจะกลับมารักเดียวใจเดียวแล้วนะฉันจะไม่สนใจคนอื่นแล้วแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือถ้าเขายังโสดอยู่มันก็ต้องบอกว่าเขาเหมือนหันมาโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินก่อนแบบทำตัวเองให้มั่นคงก่อนเฮ้ยความรักพักไว้ก่อนจะเลิกเจ้าชู้ละจะเลิกคุยไปทั่วละหันกลับมาทำตัวเองให้ดีก่อนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันมีการงานที่มั่นคงมีการเงินที่ดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกว่าจะเป็นคนไหนและถ้าเกิดเขาตามหาใครอยู่เปิ้ลคิดว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาตามหาคนที่เหมาะสมที่เขาจะแต่งงานด้วยแล้วนะเหมือนจะไม่ใช่แบบไปเรื่อยๆคือแบบไม่วางอนาคตแล้วแบบไปเรื่อยๆไหลๆของเขาจะไม่เป็นละเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ค่ะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านชีวิตเขาค่ะมันก็เลยทำให้เขาคุยกับคุณน้อยลงที่เปิ้ลเห็นเนาะแล้วเรามาดูต่อว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอีก ต่อไปนะ มาเป็นยังไงกันอีก อุ๊ยขออภัยค่ะไพ่ดีด8ไม้5เหรียญ Temperance โอเคมันคิดว่าคุณก็ยังพยายามติดต่อเขาไปอยู่นะคือพอคุณทะเลาะกับตัวเองแล้วคุณก็เห็นว่าเขาปกติดีคุณไปส่องแล้วมันไม่ได้มีอะไรคุณก็เลยเหมือนฮึดอีกครั้งหนึ่งอะพยายามจะติดต่อไปพยายามจะทักทายพูดคุยอะไรกับเขาแต่สิ่งที่คุณได้มาค่ะมันอาจจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังเนาะมันไม่ได้คิดว่าถึงขั้นว่าเขาจะเงียบกริบไปเลยนะโอเคบางคนมันเหมือนแต่ละคนไม่เหมือนกันก็แล้วกันมันเหมือนกับว่าคุณทักไปเขาอาจจะแบบนานมากเลยกว่าจะตอบหรือว่าแบบไม่ได้เป็นตามความคาดหวังคุณหรือคุณรู้สึกเหนื่อยจังเลยอะทำไมฉันเป็นคนพยายามติดต่อเธอไปฝ่ายเดียวแล้วเธอไม่ได้พยายามจะติดต่อฉันมาเลยมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณเริ่มเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ละ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าหันมานิ่งอยู่กับตัวเองค่ะกลับมาคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีคุณก็อารมณ์ว้าวุ่นอะนะคือคุณไม่ได้จะตัดใจอะไรได้หรอกนะคือตอนนี้มันแค่เหนื่อยแล้วคุณก็เหมือนกลับมาคิดคือพลังงานความว้าวุ่นมันยังมีอยู่เยอะเลยนะว่าเฮ้ยจะทักไปอีกดีไหมหรือว่าไม่ทักดีหรือจะอยู่เฉยๆแล้วถ้าเกิดคุณทักไปแล้วเงียบเขาอาจจะ read แล้วไม่ตอบหรือว่าเขาเงียบหรือว่าคุณโทรไปแล้วเขาไม่รับสายคุณก็เริ่มมาย้อนแย้งกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่รับเรานู่นนี่นั่นก็ยังคงมีความฟุ้งซ่านอยู่ค่อนข้างเยอะซึ่ง energy ของคุณอ่ะ ค่อนข้างจะมีความว้าวุ่นมากเลยก็ใจเย็นๆนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเยอะๆนะเพราะว่าการติดต่อของคุณไปอ่ะมันอาจจะทำให้เขาเหมือนอาจจะยังไม่พร้อมอะไรใดๆก็ได้คุณก็เลยมีความเหนื่อยและความหน่อย นะ ในขณะที่จริงๆคุณมีเรื่องอื่นให้คุณจัดการเยอะนะไม่คิดว่าการงานคุณก็กำลังก้าวหน้าการเงินคุณก็อาจจะมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ค่ะ Temperance ขึ้นมาแปลว่าจริงๆแล้วคุณมีเรื่องให้คุณจัดการวุ่นวายเยอะแยะเลยถ้าคุณพัก energy ในเรื่องความรักความสัมพันธ์แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดมานั่งคิดเว่นเว้อถึงเขาเนอะเอาเวลาไปทำงานหาเงินมันอาจจะช่วยได้ให้คุณรู้สึกว่าโอเคในเมื่อตอนนี้เขาไม่ตอบคุณหรือว่าเขานิ่งๆไปเขาใช้ชีวิตของเขาคุณก็ควรจะไปใช้ชีวิตของคุณเหมือนกันเพื่อที่พลังงานคุณจะไม่ไปเกาะติดเขาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ นอยอะไพ่5เหรียญอะถ้า energy คุณไปยึดกับเขามากๆมันจะเหมือนกับคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ดีตรงไหนจะทิ้งฉันไปแล้วหรอหรืออะไรแบบเนี้ยนึกออกปะมันจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะลบแต่ถ้าคุณพักพลังงานกับเขาไว้แล้วคุณเหมือนโอเคการงานดูก้าวหน้านะมีเรื่องราวอะไรให้ต้องทำเยอะแยะแล้วคุณไปทำคุณเอา energy ของคุณอะไปโฟกัสในเรื่องอื่นเรื่องการงานอะไรมากขึ้นอะมันจะทำให้พลังงานของคุณในเรื่องความรักไม่แย่อ่ะอันนี้เท่าที่เปิ้ลเห็นจากไพ่นะเพราะฉะนั้นลองปรับเปลี่ยนดูถ้าตอนนี้สถานการณ์สิ่งที่เปิ้ลเล่าอยู่เป็นเรื่องราวของคุณนะคุณลองทำแบบนี้ดูอ่ะมาดูฝั่งของเขาบ้างเกิดอะไรขึ้น9ถ้วย10ดาบ โอ้โห แล้วก็9ดาบโหตอนนี้ energy ของเขาก็ค่อนข้างจะดุเดือดเหมือนกันภายนอกเขาอาจจะดูลั้นลาปาจิงโกะนะคุณไปส่องชีวิตเขาอะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาก็มีความสุขดีไม่ได้สนใจอะไรคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาเป็น10ดาบกับ9ดาบนะเป็นไปได้ว่า1เขาอาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงตอนนี้อาจจะเจ็บป่วยเนื่องจากทำงานหนักก็เป็นไปได้หรือเขามีบาดแผลความเจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีความคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะคิดว่าเขาอะ การที่เขาไม่ได้คุยกับคุณอะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาแบบมีความสุขนึกออกปะแต่ว่าเขาอาจจะจำเป็นจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วทำให้เขาไม่ได้คุยกับคุณก็เป็นไม่ได้เขามีเรื่องราววิกฤตและความเครียดในชีวิตเขาเยอะ มากในตอนนี้นะคืออาจจะแบบ คือเปิ้ลไม่รู้อะเนาะ energy ตอนนี้ที่มันขึ้นมาคือมันเหมือนกับว่ามีเรื่องคิดเยอะคิดมากไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็ได้หรือเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกวุ่นวายใจอะ งั้นเปิ้ลขอดูหน่อย6เหรียญอะเป็นไพ่ของการที่แบบ เนี่ยหาเงินก็ได้เป็นไพ่เหมือนการให้โอกาสหรือกำลังคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะอยากรู้ค่ะขอเปิดเพิ่มแล้วกันเนาะมันเหมือนแบบว่าดูเหมือนเขาก็ลั้นลานะเนี่ยเห็นปะดูเหมือนเขาจะมีความสุขแต่จริงๆเขาไม่ได้มีความสุขนะภายนอกมันเหมือนเขามีความสุขแต่ในใจลึกๆอ่ะเขาเนี่ยเห็นปะนอนจมกองเลือดมีดาบแทงแล้วแบบเนี่ยร่างกายแตกเป็นส่วนๆแบบเป็นเสี่ยงๆเลยคือเขาอาจจะทำงานหนักเหนื่อยจนป่วยหรือว่ามีเรื่องให้เขาเจ็บปวดเสียใจจนเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่อยากยุ่งกับใครเขาก็เลยคุยกับคุณน้อยลงด้วยเพราะว่ามันเหมือนเขาแบบ ต้องการหาทางออกอะไปคิดทบทวนอะไรอยู่หรือเปล่าอะตอนนี้เขาเป็นอะไรคะทำไมเขาคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรคะที่เขาคิดเยอะคิดมากอยู่ขอไพ่หน่อยค่ะ หน้าที่การงานได้นะ มันมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มันเป็นเรื่องหน้าที่การงานของเขาเป็นหลัก หรือว่าการอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรจริงๆจังๆสักอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะเปิ้ลรู้สึกว่าอย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อกี้ energy ของเขาคือเขาถ้าเขาเคยเป็นคนเจ้าชู้ หรือว่าเขาเป็นคนที่มีคนเข้ามาหาเยอะ มันเหมือนเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของเขา เพื่อที่จะเหลือคนคนเดียวแล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาจะปรับเปลี่ยนนิสัยที่มันไม่ดีอ่ะมันก็ต้องบอกว่าคนเรามันไม่ได้เปลี่ยนง่ายเนาะอะไรที่เป็นนิสัยทางลบที่มันไม่ดีแล้วมันจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยน มันยากค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น10ดาบ9ดาบเนี่ยคือเขาพยายามจะเริ่มต้นใหม่ให้มันดีเนาะซึ่งมันก็ไม่ง่ายไงมันเลยรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีพลังงานในเรื่องการปรับเปลี่ยนต่างๆนานาเนี่ยในเรื่องทั้งการงานที่วุ่นวายอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ที่ทำให้เขาเครียดอยู่นะรวมถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยของเขาก็ได้ เพราะว่าไพ่เดทมันไม่ใช่ไพ่ธรรมดาเนาะมันเป็นไพ่ของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแบบจากหน้ามือไปเป็นหลังมือเลย เพราะฉะนั้น เขาต้องใช้เวลาค่ะ ถ้าเกิดคุณรักเขาเพิ่งก็คิดว่าขอให้คุณส่งพลังใจให้เขาแล้วกันเนอะให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีเป็นคนใหม่ได้ ถ้าคุณรักเขาจริงๆ แปลว่าคุณก็อยากจะเห็นคนที่คุณรักเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วยังไงอีก คุณจะทำอะไรอีก คุณจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ ต่อไปหลังจากนี้ มา เด็กถือดาบคุณก็ยังคงส่องเขา แต่ปันคิดว่าคุณจะไม่ทักแล้วนะ มี5ดาบ ฝั่งคุณ energy เป็น5หมดเลยอะตั้งแต่5 5 5ไม้ใช่ไหม แล้วก็มา5เหรียญ แล้วก็มา5ดาบนะ คือ energy แบบ Page of Pentacles โอเค คุณจะนิ่งละ หลังจากที่คุณเหมือนพยายามทักไปพักหนึ่งใช่ป่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันนู่นมันนี่ คุณหันกลับมาโฟกัสที่เรื่องอื่นที่เป็นเรื่องของตัวเองตามที่เปิ้ลแนะนำเลยเนาะว่าโอเค ให้คุณเอา energy ของคุณไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแทน คุณจะได้เหมือนเบาลงนิดหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าคุณยังคิดถึงเขาไหมโอเค เปิ้ลเห็นคุณไปส่องเขา คุณอยากรู้ชีวิตความเป็นไปของเขาแหละ คุณก็เลยไปส่องเขา แต่ว่าคุณก็ ไม่ไปทักแล้วอะนึกออกปะคุณก็จะนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของคุณถ้าเกิดเขาไม่ทักมาคุณก็จะไม่ทักไปอะไรประมาณนี้เนาะคืออยู่ในพื้นที่แต่มันไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดถึงเขานะเพราะว่าคุณยังไปส่องเขาอยู่ตลอดเวลาเนาะแต่แค่ว่าโอเคการแสดงออกของคุณคือคุณจะไม่ไปเว่นเวอร์กับเขาแล้วคุณจะไม่ไปยุ่งกับเขามากขึ้น คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปนิ่งๆแล้วก็พยายามเหมือนใช้ชีวิตของคุณไปตามปกติของคุณเนอะให้แบบนิ่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงแม้ในใจมันจะยังอบอวลอยู่นะมันคิดว่าในใจคุณก็ยังฟุ้งซ่านอยู่แหละยังไม่ได้แบบดีขึ้นเท่าไหร่คิดถึงคุณก็ไปส่องคิดถึงคุณก็ไปส่องอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทักอะไรไปแล้ว แล้วฝั่งของเขาล่ะคะ The Chariot Empress 7เหรียญโอเค The Star เขาก็ยังอยู่ใน energy ของการปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นนะ Empress หมายถึงว่าเขาก็พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน การเงินต่างๆนานาเนอะซึ่งเปิ้ลคิดว่าในเรื่องความรักเขาจะ drop ลงไปนะ ช่วงเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขายังไม่พร้อมในเรื่องอื่น อย่างเช่นการงานยังไม่มั่นคง การเงินยังไม่ดีพอ มีอุปสรรคปัญหาต่างๆ เขาจะไปทำให้มันดีก่อน แล้วถึงจะมาโฟกัสเรื่องความรักนะ แล้วเขาก็จะตามหาอย่างที่เปิ้ลบอกอะตามหาคนที่เป็น Empress ของเขา คือถ้าเขาจะมีความรักจริงๆ คือเขาต้องเจอคนที่พลังงานเป็น Empress คือคนที่คู่ควร คนที่เหมาะสม คนที่จะมาส่งเสริมเขาได้ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เขาไม่ได้คุยกับคุณหรือว่าเงียบไปเปิ้ลแนะนำว่าให้คุณกลับไปทำตัวเองให้ดีที่สุด คุณไปส่องกระจกค่ะ คุณไปดูว่าตอนนี้ฉันยังขาดอะไร รูปร่างหน้าตา ความสวยความงาม คุณพอหรือยัง อ้วนไปไหม ลดน้ำหนักหรือเปล่า ออกกำลังกายไหม หรือว่าไปทำสวยต่างๆนานา อันนี้คือภายนอกเนอะ ในด้านภายในศักยภาพของคุณดีพอหรือยัง คุณมีอะไรที่คุณต้องไปเติมทักษะไหม คุณฉลาดพอหรือยัง มีอะไรต้องไปเรียนรู้เพิ่ม หรือว่าแปรปรับเปลี่ยน EQ ให้มันดีขึ้น นั่งสมาธิ สวดมนต์ ทำบุญ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีวุฒิภาวะมากขึ้น มีความฉลาดมากขึ้น smart มากขึ้น แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อะไรแบบนี้ อะไรที่คุณทำแล้ว มันจะส่งเสริมให้คุณดีขึ้น คุณอย่าไปคิดว่าคุณทำเพื่อเขานะ เปิ้ลคิดว่าอยากให้คุณทำเพื่อตัวคุณเอง เพราะคุณดี เปิ้ลจะบอกเลยว่าใครๆก็อยากได้ผู้หญิง หรือว่าคนที่พลังงานดีๆเนาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิง เพศชาย หรือว่า LGBTQ นะ ได้หมด ถ้าคุณดีปุ๊บ พลังงานมันจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอกับคุณอะเข้ามาแน่นอนนะ ซึ่งตอนนี้เปิ้ลเห็นสิ่งที่เขาตามหาคือคนที่คู่ควรและดีพอ คุณก็จำเป็นต้องไปปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณให้ดีพอคู่ควรกับเขาเหมือนกัน เมื่อหลังจากที่เขาฝ่าฟันอุปสรรคหรือทำหน้าที่การงานการเงินของเขาให้ดีแล้ว พอเขาหันมาตามหาคนที่คู่ควรกับเขาอะเขาจะได้มาเจอคุณ ถามว่าเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์กับคุณไหมเปิ้ลก็ยังคิดว่าเขามีอยู่นะ แต่ว่าเขาอาจจะยังเหมือนแบบพยายามสมดุลตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักใดๆก็ตาม มันก็เลยทำให้เขาก็นิ่งๆ พลังงานของเขาก็เลยนิ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบต่างคนต่างไปโฟกัสที่ตัวเองมากๆเลยอะพลังงานมันยังไม่ได้แบบกลับมา connect กันเลยนะที่เปิ้ลเห็นอะ แล้วจะยังไงต่อคะไหนไพ่ช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าแล้วมันจะยังไงต่อ The Tower The Fool ว้าว 6 ดาบอะเปิ้ลเห็นว่าพลังงานของคุณอะหลังจากที่คุณส่องมาสักพักหนึ่งอะอยู่ๆมันก็มีเหตุให้คุณอาจจะไปทำดีๆอย่างที่เปิ้ลบอกก็ได้เนอะเหมือนไปดูแลตัวเองทำตัวเองให้เป็น best version มันมี The Tower เกิดขึ้นมาค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาละอยู่ๆคุณก็ move on แบบกระทันหันเลยก็เป็นไปได้ The Fool มันเหมือนคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทุกข์ละคุณก็เลยเหมือนค่อยๆเดินหน้ากับตัวเองไปค่ะมันดีมากเลยนะเปิ้ลชอบมากเลยหมายความว่าคุณจะไม่ได้ไปโฟกัสเขาจนไม่ได้ทำมาหากินหรือทำอะไรแล้ว energy ของคุณเป็น The Sun เลยค่ะคือดีมากเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องกลับมารักตัวเองมากขึ้นละและฉันก็เหมือนพอคุณหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นอยู่ๆคุณก็รู้สึกว่าคุณ พลังงานคุณเปลี่ยนอะคุณก็เหมือนรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ไปสนใจเขามากขนาดนั้น คุณไม่ได้ทุกข์แล้ว คุณเป็น The Fool แล้วค่ะ คุณเริ่มต้นใหม่ คุณพร้อมที่จะเดินหน้ากับตัวเองแล้ว ซึ่งดีมากเปิ้ลชอบ energy นี้มาก ถ้าเกิดเขาใช่คู่คุณนะเปิ้ลบอกงี้เลย เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเขาไปแก้ไขอะไรของเขาเองได้ เขาจะกลับมาหาคุณ แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่คุณเดินหน้าไปเลยค่ะ เพราะคุณจะเจอคนที่คู่ควร เพราะพลังงานของคุณเป็น The Sun แล้วอะคุณต้องเดินหน้าไปเจอคนที่คู่ควรกับคุณแล้วนะ เพราะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับประมาณนี้นะคะ ฝั่งของเขาล่ะเป็นยังไงบ้าง 10 เหรียญ 6 ถ้วย 8 ดาบ โอเค เมื่อการเงินการงานของเขามั่นคงแล้วอ่ะ เขาก็เริ่มคิดถึงคุณค่ะ 6 ถ้วยในที่นี้คือเขาเริ่มคิดถึงคุณ แล้วเขาก็เริ่มอึดอัดละ 8 ดาบเนี่ยคือเหมือนแบบอยากติดต่ออยากทักอยากอะไรมาแล้วนะ เพราะเขาอาจจะไปเห็น energy ของคุณอะเป็น energy ที่คุณแบบว่าคุณหลุดจากเขาแล้วอะคุณเหมือนแบบเริ่มต้นเดินหน้ากับตัวเองแล้ว ในขณะที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยการงานการเงินของเขามั่นคงแล้วอะเขาคิดถึงคุณแล้ว แล้วเขาพร้อมที่จะกลับมาแล้วนะ แต่มันมีไพ่ความอึดอัดค่ะ เขาอึดอัดเพราะอะไรคะ 8 ดาบคืออะไร เป็นไพ่ของความคิดถึงหรือเปล่า หรือว่าอะไร 8 ดาบอึดอัดเรื่องอะไรคะ Strength เขาคิดถึงคุณจริงๆ คือพอเวลาเขาไปทำเขาไปแก้ปัญหาของเขาต่างๆนานาจนเรียบร้อยเนอะ คือเปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็เหมือนมีเวลาว่างละ แล้วเขาก็เหมือนหันมาคิดถึงคุณละ ในขณะที่เขาคิดถึงคุณ เปิ้ลไม่รู้ว่ามันสายเกินไปหรือเปล่านึกออกปะ เขาก็เลยรู้สึกอึดอัดค่ะ เพราะว่าเฮ้ยเขาอาจจะพร้อมในตอนที่คุณไม่พร้อมแล้วอะ คุณไปแล้วอะ คุณไปจากเขาแล้ว ก็เป็นไปได้ energy ของเขาผูกกับคุณมากเลยนะ เขาเป็น Devil ด้วย เปิ้ลรู้สึกว่ามันเหมือนกับเฮ้ย ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าพลังงานน่ะมันคือว่าเขามีแฟนมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะ แล้วเขาเหมือนแบบอยากจะทำตัวให้เป็นคนดี หันแบบไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นละ แล้วกลับไปรักครอบครัวเขาใดๆก็ตาม พอถึงเวลาหนึ่งอ่ะ เขาจะรู้สึกว่ายังไงเขายังตัดคุณไม่ได้อะ เขาจะกลับมา ถ้าคุณไม่ใช่คู่ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แฟนเขาอะนะ เขาจะรู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณ เขาพันธนาการคุณอยู่เหมือนกัน นะ แต่ถ้าเกิดเขาโสด โอเค พลังงานของเขาก็คือ เฮ้ย เขาไปทำงานหาเงินนู่นนี่จนเขาพร้อมละ เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องการกลับมาหาคุณ แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มไม่มั่นใจละว่าเขาจะสามารถกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ไหม เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะตัดขาดจากเขาไปแล้ว คุณเดินหน้ากับตัวเองไปแล้วอะ เขาก็เฮ้ย ยังไงดี มันเลยทำให้เขามีความอึดอัดมากค่ะ อะ แล้วดูต่อว่าจะยังไงต่อไปเนาะ รอบสุดท้ายของการเปิดไพ่มาดู พลังงานวันนี้นี่คือแบบสตรองมากเลยอะ ฝั่งคุณเปิ้ลชอบมากอะ แล้วคุณจะยังไงต่อคะ พลังจากที่คุณตัดพลังงานจากเขาแล้วมันจะเป็นยังไงอีก มา 7ไม้ คุณก็ไปทำงานหาเงินอะไรของคุณไป น่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะ คิงถือไม้ค่ะ แล้วก็ 4ไม้ 3เหรียญ เขาจะพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ถึงแม้เขาจะอึดอัดนะ แต่ว่าพลังงานเดวิลเปิ้ลคิดว่าเขาดึงดูดมากเลย เขาจะกลับมาคุยกับคุณให้ได้ อย่างน้อยในฐานะเพื่อน คือก่อนหน้านี้มันอาจจะเงียบหายไปเลยก็ได้นะ เขาจะพยายามกลับมา คนที่เงียบไปเนี่ยเขาพยายามจะกลับมาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณให้ได้ จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณให้ได้ เขาจะกลับเข้ามาบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น หรือกลับเข้ามาพยายามคุยกับคุณโดยที่ไม่ได้บอกก็ได้นะ ว่าที่หายไปทำอะไร แต่ว่าแน่นอนค่ะมันมีความมุ่งมั่นตรงนั้นเปิ้ลคิดว่าพอพลังงานคุณเป็น The Fool แล้วคุณอาจจะเหมือนมีคนอื่นเข้ามาเยอะแยะก็ได้ แล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้ เขาก็เลยจะกลับมา <laughs> แล้วยังไงอีก 7ดาบ Hierophant King of Cup โอ้ว้าว จริงๆค่ะ เขารักคุณ พอเขาหายไปเขารู้เลยว่าเขารักคุณ แต่ว่าการแสดงออกของเขาอะ การที่เขาพยายามกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อะ เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็ไม่เปิดเผยนะ หมายความว่าเขาคงไม่ได้มาบอกคุณแบบตรงๆหรอกว่า เฮ้ย แบบ กลับมาเพราะอะไร เปิ้ลถึงบอกว่าการกลับมาของเขาอะ เขาอาจจะเหมือนแบบกลับมาเนียนๆ พยายามคุยกับคุณ พยายามจะเหมือนเข้ามาในความสัมพันธ์ให้ได้ เหมือนจะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณแล้วเนาะ 7ดาบ ทำไมถึงเป็น7ดาบ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ 7ดาบคืออะไร Emperor เห็นปะ คือเปิ้ลตอนแรกเปิ้ลคิดว่าเหมือนแบบเขาลับลมคมในหรือเปล่า เฮ้ยเขาจะแอบมาลักลอบคุยกับคุณแล้วไม่เปิดเผยอีกไหม ความสัมพันธ์จะไม่จริงจังอีกหรือเปล่า ไม่ค่ะ คือเขาเป็น Emperor หมายความว่าเขาก็จะเหมือนแบบเป็นคนมีฟอร์มอะเนอะ คนเป็น Emperor เป็นจักรพรรดิอะ เขาก็จะเหมือนกลัวเสียฟอร์ม เพราะฉะนั้นการกลับมาของเขา เขาจะไม่มาพูดตรงๆนะว่า เฮ้ย ฉันรักเธอกลับมาคบกับฉันเถอะนู่นนี่นั่น เขาก็จะเนียนๆค่ะ โดยที่ไม่บอกว่าจริงๆอะเขาแบบต้องการคุณมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่จะเข้ามาให้ความมั่นคงนะ เพราะรู้สึกว่าเขาอะจะกลับมาแบบจริงจัง แต่การจริงจังของเขามันน่าจะช้า เพราะว่าด้วยความฟอร์มของเขา ด้วยความปัญหาต่างๆนานาของเขาเนอะ มันก็เลยจะทำให้เขาช้าในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขามีครอบครัวมีแฟนแล้วนะ เขาจะเข้ามาพูดคุยโดยที่ คือเขารักคุณอะ แต่ว่าเขาก็ เปิ้ลคิดว่าปัญหาครอบครัวของเขา เปิ้ลก็คิดว่าเขาก็ยังมีคนของเขาอยู่นะ ก็ยังไม่ได้แก้นะ อ่ะ ขอเปิดเพิ่มให้แล้วกันเนอะ สับแบบหงุดหงิดอะ ถ้าเกิดว่าเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณทำไมคะ เขาจะกลับมาทำไม แล้วมันจะดีขึ้นไหม เขาจะมาเลือกคุณหรือเปล่า อ่ะ เขาจะมาเลือกคุณหรือเปล่า ถ้าเกิดเขามีครอบครัวมีแฟนแล้วนะ สุดท้ายถ้าเขากลับมาเขาจะมาเลือกคุณหรือเปล่าคะ มา The World 1เหรียญ Queen ดาบ เขาจะกลับมาชัดเจน แล้วก็จะมาเลือกคุณค่ะ เขาจะกลับมาให้ได้ เขาจะกลับมาให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีแฟนมีคู่อยู่ คุณปล่อยเขาไปเลยค่ะ คุณไปทำอะไรของคุณให้ได้เลยนะ แบบไปทำตัวเองให้ดีเลยนะ พอเขาเห็นว่าคุณหลุดจากเขาไปแล้ว แล้วคุณดูดี เขาจะกลับมา เพราะเขาจะรู้ตัวเองค่ะว่าสุดท้ายเขาเสียคุณไปไม่ได้ แล้วเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอดเวลาพลังงานของเขาไม่ขาดจากคุณนะ แล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แบบจริงจัง ชัดเจน ควีนถือดาบอีกชัดเจน สิ่งที่คุณต้องการ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการ commitment เขาจะกลับมาแบบจริงจัง และพยายามทำให้ดีที่สุด The Magician คือเป็นคนที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา โอเค Energy วันนี้ก็จบประมาณนี้ หวังว่าจะชอบกันนะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าพลังงานนี้มันตรงกับคุณหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่วันพระหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ